กรุงเทพมหานคร เสนอรายการกรุงเทพวันนี้ เพื่อส่งเสริมอาชีพและกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เลือกซื้อสินค้าในราคายุติธรรมจากผู้ผลิตโดยตรง กรุงเทพมหานครจึงได้จัดตลาดชานกรุงสี่มุมเมือง โดยเริ่มต้นที่ตลาดชานกรุงถนนอุทยานเขตทวีวัฒนาเป็นแห่งแรกครับ กรุงเทพมหานครและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมกันจัดตลาดชานกรุงสี่มุมเมืองขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนตลอดจนของดีของเขตต่างๆให้เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายอาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคครับ สำหรับตลาดชานกรุงทั้งสี่แห่งนี้จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันตามกลุ่มเขต เน้นการนำผู้ผลิตมาจำหน่ายสินค้าโดยตรงเพื่อให้ผู้บริโภคได้ซื้อของดีราคาถูกโดยแบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์สินค้าทางการเกษตรศิลปะ ของที่ระลึก โซนธุรกิจการตลาดต่างๆเป็นต้น ตลาดนัดชุมชนสี่มุมเมืองช่วยเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกสบายเนื่องจากสถานที่ตั้งตลาดอยู่ในชุมชนที่ประชาชนอาศัยไม่ต้องเดินทางไปซื้อสินค้าในหลายจุด และสามารถซื้อสินค้าครบวงจรในสถานที่เดียวกัน อีกทั้งเป็นการกระจายสินค้าด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมจากผู้ผลิตให้เข้าถึงผู้บริโภคโดยตรงครับ สำหรับตลาดชานกรุงทั้งสี่แห่งประกอบด้วยตลาดชานกรุงถนนอุทยานเขตทวีวัฒนาตลาดชานกรุงศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดเขตทุ่งครุ ตลาดชานกรุงหน้าห้างไอทีสแควร์เขตหลักสี่และตลาดชานกรุงกรมอุตุนิยมวิทยาเขตบางนาครับ ขณะนี้ได้เปิดตลาดชานกรุงถนนอุทยานเขตทวีวัฒนาเป็นแห่งแรกแล้วซึ่งเปิดจำหน่ายสินค้าระหว่างวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ ส่วนตลาดอีกสามแห่งก็จะทยอยเปิดต่อไปครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะที่ทางกทมให้โอกาส คนที่อยู่ชานเมืองชานกรุงนะคะซึ่งเราไปไปไปไม่ถึงแน่นอนนะคะได้โอกาสขายของก็ถือว่าเป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ผู้ขายมีโอกาสได้เสนอสินค้าของตัวเองค่ะ
สำหรับสุดสัปดาห์นี้กรุงเทพมหานครขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพราคายุติธรรมจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคที่ตลาดชานกรุงถนนอุทยานกันนะครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร